สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดนางสาวนะครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วัดนี้สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ จุดแรกที่เราจะพามาจะเป็นศาลาเรือนไม้นะครับใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับ เช่นถวายพระป่าสังฆทานนะครับ มีพระพุทธรูปมีเสาตกแต่งด้วยลวดลายต่างๆนะครับ ภายในจะบรรจุข้าวของเครื่องใช้นะครับ จุดนี้จะเป็นตลาดนัดนะครับ จะมีวันหยุดนะครับก็จะมีของกินของใช้มาขายต่างๆมากมาย นะครับมีสินค้าให้เลือก จุดต่อไปจะเป็น วิหารหลวงพ่อดำนะครับ เป็นจุดที่ผู้คนนิยมมากราบไหว้สักการะขอพรนะครับ วิหารนี้อยู่ด้านริมนะครับ หันหน้าออกไปทางแม่น้ำท่าจีนนะครับ ด้านบนจะเป็นองค์หลวงพ่อดำนะครับอายุกว่า100 ปีนะครับ สมัยก่อนองค์พ่อจะเป็นสีดำนะครับเนื่องจากไม่มีหลังคา นะครับ จุดต่อไปจะมาส่วนกลางของวิหารนะครับ จุดนี้มีความสวยงามมาก นะครับจะเห็นได้ว่าเพดานมีความสูง10 กว่าเมตรขึ้นไป นะครับเสาตกแต่งด้วยลวดลายสีทอง มีปูนปั้นที่หัวเสานะครับเพดานสีแดงมีลวดลายต่างๆเพดานก็จะมี ภาพครูบาอาจารย์นะครับ ภาพพระพุทธเจ้านะครับตั้งแต่ ประสูติตรัสรู้ถึงปรินิพพานเลยนะครับ สวยงามมากใหญ่โตมากนะครับอยากให้มาเที่ยวชมกัน นะครับ จะเห็นได้ว่ามีภาพเรื่องราวพุทธประวัติต่างๆมากมาย นะครับ ตกแต่งด้วยเสาสีทอง พื้นสีดำ เป็นเพดาน ที่มีความสูงมากนะครับ ด้านริมฝั่งซ้ายก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อป่าเลไลนะครับ จะมีท้าวเวสสุวรรณด้านหน้า นะครับองค์นี้คือองค์หลวงพ่อ ป่าเลไลนะครับ ซ้ายจะเป็นพญาช้างขวาจะเป็นพญาวานรนะครับ ด้านนี้จะเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับโบสถ์หลังนี้เนี่ย จะมีใบเสมาโดยรอบนะครับจะมีประตูเข้าเพียงด้านเดียวจะไม่มีหน้าต่างนะครับ ใช้ปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ภายในจะเป็นหลวงพ่อมหาอุดนะครับ เป็นพระประธานอายุกว่า 400 ปีนะครับ ด้านหลังจะเป็นวังมัจฉานะครับ จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ คนจะ นิยมมาให้อาหารปลานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ